ภัตตาคารไท้เฮง อาหารจีนที่เยาวราชแบบสูตรเด็ดแบบจีนไหหลำมากมายหลายชนิดเช่นเมืองจีนดั้งเดิมอร่อยดี
เรือดำน้ำผัดผงกะหรี่ เอาของมีเครื่องยนต์นะเอาเครื่องยนต์จีนหรือเครื่องยนต์
ที่บางแสน
โกเหน่ง ทุกๆรุ่นนะครับ ยังคงส่งต่อสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบจีนไหหลำรวมมิตรไทยเฮงครับ เมนูที่ร้านนะครับมีทั้งข้าวมันไก่ โกยซีหมี่ จับฉ่ายไหหลำ สุกี้รวมหม้อไฟ สุกี้รวมมิตรผัดแห้ง ไฟแรงๆ
พี่เกลือเคยไปเที่ยวอาบอบนวดเที่ยวอาบอบนวด
เลยเคล็ดลับนะครับ
เฮ้ยพิมจริงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อขอกินน้ำก่อนไอ้เหี้ยสำลัก
พี่พิมรู้เพราะว่าเขาพยายามจะมาบอกพิมว่าอะไรรู้ป่ะ
โทษนะโทษเดี๋ยวแป๊บแป๊บนะกูมัวแต่ระแวงไอ้สองตัวนี้